พยากรณ์อากาศประจำวันเสาร์ที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็เป็นการพยากรณ์อากาศเริ่มต้นระหว่างวันศุกร์ที่ สิบแปด ตุลาคมเวลา สิบแปด นาฬิกานะครับ ไปจนถึง วันเสาร์ที่ สิบเก้า ตุลาคมเวลา สิบแปด นาฬิกาของวันพรุ่งนี้ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ลองมาเช็คฝนตกรายจังหวัดกันดูนะครับ ว่าจะมีฝนตกในพื้นที่จังหวัดไหนกันบ้าง ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดสุโขทัย ตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ